อ่อน เยอะเลยชุดดินมาครังมาใส่ ดิน
อยู่เนาะ
นะ
อืมจ่ายเงินเรียบร้อยพี่น้องเลย
ก็ฝากขอบคุญขอบคุณทั้งแม่อา
อ่าแม่ติ๊ก
ติ๊กและก็กับพ่ออำพรเด้อที่ฝากเงินมา
โดย
ให้ลูกเอาดินเข้าเฮือนก็ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงขอให้ มีสุขภาพเข้มแข็งขอให้อยู่มั่นขวัญยืนขอให้ร่ำให้รวย เจ้าให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาพ่อหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้
เอาหนุ่มสาวต้าได้เว้าหยังใส่ใส่กันทวิต
อสา
ก็บ่ได้เว้าหยัง
เออเนาะ
เอ้ยให้เมียเว้ากันกว่า
แบบ หมู่เพื่อนแซวอยู่โรงเรียนนั่นแหละ
เออเสียไปเสียมาแล้วมักอีหลี
เออ
นั่น
เออ อ๋อโธ่เปิดคลิปมากะมืดกำดำเขียวพี่น้องเอ้ยทางบ้านน้องลูกปลาผู้เนาะมืด จนสิว่าบ่จักว่ามืดพี่น้องเอ้ย ทั้งมืดทั้งดำ ทั้งมืดทั้งหมอกท้องฟ้ากะจนบ่แจ้งเนาะพี่น้องทั้งไอทั้งหยังใส่ หึมๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดโธ่ จะได้เนาะทางพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมืดดำ ดำเขียวคือกันอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่เฮือนสาวต้าคือเก่าผูนทั้งบ่อนุ่มทั้งสร้างเพิ่น ก็ได้พากันเอาดินเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีคลิปนี้มาเปิดคลิปการจบบริบูรณ์ ในการเอาดินเข้าเฮือนสาวต้าเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะ อู้เถอะ เชิงสร้างเพิ่นเอาดินเขาถือว่าเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายมื้อหลายวันบ่แม่นพี่น้องเอ้ยสองมื้อสองวันพี่น้องเนาะ สองมื้อพี่น้องเอ้ยแล้วสำเร็จเก่งหลายเก่งหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่โถ มืดกำดำเขียวทั่วเบิดนี่เนาะท้องฟ้าขี้เมฆลายเลือดๆพี่น้องเอ้ย ขี้เมฆก็ลงตามเขาตามเขาฝนสิตกเนาะ ปินมาครั้งนี้กันเนาะโดยกับสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตา channel โดยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กาอยู่เฮือนสาวตาคือเก่าคลิปนี้มาเปิด ในการ อ่าทั้งบ่าวนุ่มและกาทั้งไอ้สร้างเพิ่นที่ว่าเอาเอาดินเข้าบ้านสาวตาเนาะพี่น้องเนาะกาสิสำเร็จ จบบริบูรณ์ในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะในคลิปนี้พี่น้องเอ้ยไป สั่งกลับไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะบอกกันอยากของของกับข้าเนี่ยจังใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ นี่กาบ่มีอ่าไม้จับปันใดพี่น้องเอ้ยใส่ไม้บ่ต้าเพิ่นเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย ก้านอ่าก้านกกพร้าวเนาะพี่น้องเนาะก้านกกมะพร้าวพี่น้องเอ้ย สั้นๆแน่ภาพวิดีโอก็สิบ่เนียน บ่ละเอียดเนาะพี่น้องมันสิดุกดิกดุกดิกดุกดิกเนี่ยเนาะจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่น ทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นอยากให้สาวเวียเว้าจ้าเนาะสาวเวียก็ เว้าบ่ค่อยได้พี่น้องเว้าบ่ค่อยเป็นเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะไปซั่นล่ะไปเบิ่งอ่าทาง เพิ่นเอาดินเข้าเนาะพี่น้องเนาะรถสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเอ้ยเนาะ อือท้องฟ้ากะ มืดกำดำเขียวทั้งห้องทั้งอันนี้ใส่พี่น้องเอ้ย อื
มาทานเว้ย
โอ้เราสุดท้ายเลยบ่บ่นุ่ม โอ้สุดท้ายเลย
แล้วก็แล้วเนาะป่านนี้
ท้ายสุดสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสบายดีเด้อ
เมื่อไรเติบบ่เบิดแล้วบ่ลิตอ่าเอ็มร้อยเอ็มร้อยชื่อให้บาง
สบายดีเนาะ
วันแล้ว
หันน่ะ
ข่อยเบิ่งก็ฮู้แล้วว่าเบิดนี่
อาดีอะแท้กระเพน้องแม่ตาเอาให้มันได้เป็นอะไร
มันกินได้หนึ่งหนูที่ให้ช่างช่างร้องช่างที่ร้อง
เป็นอะไรช่าง
นั่น
บ่ปานใดที่ยังบ่ปานใด
บ่ปานใด
เพนว่ามันคมเพิ่นว่า
เสียเสียงว่ายังบ่แห้งอยู่
บ่เวียดเฮ็ดเสร็จแล้วซั่นน่ะ
เบิ่งให้หนุ่มลองมึงก่อนเหรอสิเป็นอะไรเห็นนะ
ผมกับผมหลีโอ้ยมันแต่ ตัวตั้งแต่หมูได้บ่เวียดนะ
อืม
แล้วว่าเอาสีนี่นะข่อยว่าสิเอาสีน้ำตาลให้เจ้าข่อย
บ่อยากให้ลองเบิ่งหั่นนะ
อันนี้บ่เอา
ว่า
อืม
เอา
ตีกันบ่ไอ้หนุ่ม
บ่
มันอยู่เบื้องเดียวอยากซับกันได้แต่ก็
เนาะเอาคอยสิกวาดเอา
สำเร็จบริบูรณ์พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าค่อย
คอยสิกวาด
ในรถนี่
ปวดได้ส่วนดินนี่
คือทางหมอนุ่มได้จ่ายเงินเพิ่นก่อนแล้วบ่หรือแนวใด
ทาง
โอ
อ๋อ
้เจ้าบ่ใจในคลิปบ่ได้ดอก
คิดว่าอ่า
ดีแล้วเพิ่นให้เจ้า
ได้จ่ายแล้วสนุกเนาะ
พอดีแล้วอ่าเพิ่นเพื่อเจ้าโกงอีกบ่ได้ดอกแต่นุ่มเอ้ย
บ่เคยโกงนะ
บ่ได้บ่ได้
เนาะดองเนาะโอ้ดองรอเด้อมื้อนี้เด้อรอรอ
น่ะเนอะย่องดองอีก
เอาหยอกกันชื่อดอกพี่น้องเอ้ย ทั้งช่างเนาะจนบ่เอาหูใส่ใจซะเลยเดี๋ยวนี้วะ เอากูเราอะ ว่าอยู่โดดเราอะ
น้องแววตานี่ก็งามขึ้นกว่าเก่าเด้อเดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
โทษโทษโทษคุณเนี่ยถือผ้ามาแล้ว
บ่เวียดได้ย่องกันได้แต่เราบ่มีแฮงขุดดินนะ
เรียนในกระเทบ้าน
โอ้ย
แห้งดีคนดินอันนั้นแห้งเท่กว่าเก่าอีก
ถือไอ้จันมาเลยข่อยกินนี่ จมไล่ใส่มือรถปัดส่งพงก็ถึงความบาดเลย
ตายติ
ปัดตัว ถึงวันจับหลงพลาดหัวแตกตายทรงตัว
คูณ
เหียงโคตรตีนุ่ม
แห้งโพ นะ
โอ้ท่านข่อยเบิดเบิดแล้วดอกเคลื่อนหลังนี่ก็ได้ เอาดีนะชวนดินด้วยกัน
แม่น
แล้วแล้วย้อนขอยหลังนี่ก็
แม่นแม่นแม่นทำความบ่เสียง
บ่ถึงจะค้ำเลยแม่นบ่ อ่า เสียงก็ได้เนาะก็แล้วย้อนเพิ่นดี คักเนาะ
จ้างว่าบ่เบิกก็เบิกไปน้ำแน่แหละดอก
อันนี้อันนี้
เพิ่นเบิกซื้อน้ำมันน้ำมันมันก็
ว่าไปแนวใหม่อีกแล้ว
บ่นี่ว่าตัวเจ้านะ
ว่าความจริงเนาะใด
เบิกซื้อน้ำมัน
เบิกก็เบิกแหละถามหอนว่ายังอยู่อ่ะ
อ้าวแต่ว่ามันได้ใจค่าค่าค่าช่างหรือว่ากันยัง
แหม เจ้าก็ตายจนว่าโหผิด
บ่ข่อยจะเป็นผู้ฟังที่ดีข่อยนะเป็นผู้ฟังที่ดี แต่ก็ผู้ผู้ชมที่ดีข่อยนะ
เงียบอิ่มซิม กล้องวันนี้บ่ตาเนี่ยเรามาชวนดินช่วยกัน
เด้เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ทุกคนเนาะ
ย่องร้อยเมตรแต่ดองนะ
เออว่าเลยมันเด้ ว่าเลยบ่
บ่ข่อยนะยามเฮ็ดเวียกบ่มักปากนะ เวียกบ่เอ้กับไผนะ ซ่า
เจ้าบ่ตามาแล้วแล้วย้อนเท่าเนาะเฮือนเนาะเอาดินเข้าก็
โอ้ยว่าอยู่ค่อยนะ เฮ็ดหยังก็มักเฮ็ดแบบตอนแล้วนะ
ทำได้เนาะ
เอาเฮ็ดแล้วมันแล้วนะเขาเฮ็ดนะ
เหลือใจอยู่เนาะ สร้างบินแท้นี่
เวียสตาร์นี่แฮมเบิ่งว่าข่อยเฮ็ดนี่ เฮ็ดมาแล้วโลด
อย่างเช่นนะผูกแขนบ่
ถูกแกนเลยข่อยเฮ็ดนะ สำเร็จ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง จะเอาเงินมาจ่ายค่าช่างก่อนเด้อ
เอามาได้
เดี๋ยวมานะ นี่ข่อยเพื่อนน่ะบ่ได้เห็นในกล้องอยู่โว้ย
จะน้อยฝนตกนี่
ได้เงินเปียกบ่ <laughs> ผ้าหึมหึมยิ้มเลยป่านนี้เนาะ
อ๋อดอกตกมานี่ก็สร้างเพิ่นก็พุ่นแล้วบาดนี้ ดินงอเขาแล้วเนาะ
อารมณ์นาแล้วบาด
ลูกเด้อลูกเด้อมื้อเช้านี่แหละ
เรียบร้อยเนาะพี่น้องเบิดรถแล้วก็ได้
ใช่บอลได้บัดนี้ เอา
เกี่ยว
จบ
รถเคลียร์ทิ่มนะ
ลงนี่นะ
บริบูรณ์ในการเอาดินเข้าบ้านซาวต้า
วะเกี่ยวเอานี่บ่เอาลงนี่บ่
ว้าวแล้วมันบ่ได้อันนี้
ถ้ามัน
อยู่บ่ได้
ได้
ลงแล้วเฮาก็หาใช้
เนาะ
ยังสิโยบอยู่เนาะ
รับเอา
แล้วก็คอยเอาใส่
ยกสิยกมายังดินตัวนี้
โยบกับบ่หลายดอกดินทราย
มันเป็นดินทรายเลยมันเป็นดินแห้ง
ทรายเนาะ
เจ็บเลย
แต่ยังดีแต่ว่าดินอ่อน
อืม
เยอะไปชุบดินมาคลังมาใส่ ดินไอ้แห่นะดินแห่นี่เฮาน่ะ แห่งเวทกรรมกระบี
โธ่
อ๋อเฮียนุ่ม
เฮียหนุ่มมาจ่ายเงินแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้เฮียนุ่มคนรอ โอ้รอแท้
เธอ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 เนาะ
ไอ้หนุ่มมื้อนี้วะ
อู้
ไอ้หนุ่มรอแท้มื้อนี้
เป็นไอ้เฮียชอเนาะมื้อนี้
เจต้าก็งามได้มื้อนี้เนาะ โอ้เจต้า
โอ้ยงามบ่ดำคือทานนี่
โอ้ สตาเจ้าผ้ามาเลย
อันนี้น่ะน่ะน่ะโดดพื้นโดดอย่างนั้นน่ะ แม่นค่อยนี่
เฮียหนุ่มก็รอมื้อนี้โอ
แม่นค่อยบินมาหาได้บ่ค่อยน่ะ
้
โอ้ย
แล้วบอกเมียเราดำ บอกหนุ่มว่าเมียเราดำคือขี้ท่านวะโอ้โธ่สตาตาเขียวเลย
เฮียหนุ่มก็รอเฮง อ่าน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 เห็นบ่เทวดามันยังมาพร้อมหรอท่านน่ะ เห็นบ่รออยู่คนไหนเลยเด้อ
เห็นนี้เลย
เอาไว้
บู
โอ้
โธ่
จากรถติดมาพร้อมกัน
น้องแวบพี่น้องเอ้ย
ทีหลังมาท่านตินน่ะ
ตอนแรกก็เป็นผู้หญิงมาเตยตลอด
เนาะเข้าใจผิดมาโดยตลอด
เราเป็น
เฮ้ย
สาวประเภทสองเออ
น้องน้องแวบอะไร ข้ามทางว่าใช่
สามเพศสองเนี่ย
ฮะ
สาวสอง
สามเพศ
สาวประเภทสองแน่
เอาเราเป็นผู้ชายบ่
แม่
เออ
เอาทางว่าแท้
ใครก็ว่าน่าเชื่อแม่นบ่
คือเลย
ข่อยก็ฮู้ฮู้นั่นแม่น้องน้ำหวานนั่นนะ
ว่าไป
แม่น้องนาบานบอกได้จังหู
เออ
เออ
คือผู้หญิงอันนี้จังวะ
ข่อยว่าโอ้น้องน้ำหวานไปดิ่นกับน้องเว็บ เจ้าว่าอ่าเราเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเรา
ได้
ผู้หญิงแล้วอ่ะ
อืม
เราเราฮู้ว่าข่อยมื้อน่ะ
บ่ตาหากหูบ่โอ้ยตกข่าวแล้วสะเจ้า
อ่าได้จ้ะ
แบบบ่ได้ว่านี่สิค่อยยอกแท้ว่านี่
ตอนแรกว่าเป็นผู้หญิงก็เลยตลอด
ค่อยสิงงๆเบิ่งเอ้าคือเป็นง่วงคือกันว่าซั่นเออ เห็นแล้วดอกแบบเกียบโต คือเป็นง่วงคือกันเนาะบาดนี้ท่าน
สร้างหน่อยสิ
เออถ้าน้อยนี่ท่าน โอ้แต่ว่าเราเราผู้ชายว่ะ
ใช่
วิสันร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียน
เนี่ย
ทางกายดอก <laughs> แต่ใจน่ะบ่แม่น
ใจหญิงนะคะอะไรนะ
ใจนี่ยังยังชงอยู่
หืม
ใจหญิง
โอ
จะ
ใจผู้
้
แต
หญิง
ทำร้ายใจยิง่เลยสินะ
ห่างกายชายห่างกายกับ
กายใช่แต่ว่าใจยิง
แต่
อายุ
แต่กะแต่กะมีครบทุกส่วนคือผู้ชาย
เงิน
แม่น
เซ็นรถ
แต่ว่าใหญ่แล้วแล้วอาจจะเปลี่ยนมาเป็นผู้ชายก็ได้เพราะว่าก็เคยเห็นหลายคนอยู่
ว่า เล่นมาเปลี่ยน
โอ้แต่ว่าแต่น้อยที่นี่อยากยากเลยนะบาด
มันยากได้
จน
ว่า
เราจนคือผู้หญิงแล้ว
มันบ่คืออันตอนนี้ตอนใหญ่แล้วเฮ็ดได้เนาะ
รูปทรงมันอ่าไปเบิดเลยเด้
นึกว่าจิตใจเปลี่ยนแน่
มันจนคือไปแล้ว
นี่คือสุดๆเลยแหละตอนแรกว่าผู้หญิงพุ่น
อ่า
ว่าจังไงที่แล้ว
แล้ว อ่าตาก็ได้เบิดเลย ผมแล้วก็ว่ากันยาวเลยเนาะ
คักคักคัก
โอ้ตัดนักให้ผีหนึ่งเยอะ
เออตัดในห้ายเลยแม่นบ่
ฮะ
อืม
โอ
เอ้อเป็น
ตัดบ่ได้เลย
แต่ได้ยาดอกมือหน้าคอยสีควัก
กับพอดีเขาเดียวกับลูกทางดำนี่ลูกทางดำก็คือกัน
เนาะ
คือกันอีก
คือกันพอดีซ้ำเดียวรถ
พอดีเป็นคู่เลย
คู่เดียวเลย
ยาดอกเดียวมือหน้าคอยสีน้องแวดน้องแวดนั่น จอดก่อนจอดก่อน เอาเอาขนมนี่ท่าน
อ่า
อ๋อแต่ว่า
ทางด้านดิ
เฮ็ดซ่อนท้ายนะเฮ็ดซ่อนท้ายกอดแอวเลยลูกๆว่าอ้าวคือมีง่วงคือกันมาฉันนะ
แต่ว่าอัน เพิ่นขี่รถนี่โอ้ยซิ่งเป็นซิ่งเนาะ
โอ้ยยังพอ
โอ้อยากอยู่ใกล้เฮียหนุ่มเด้
สิ่งตาดครับ
เออเฮียหนุ่มคนรอ
บอ
ใครก็ยังอยู่ใกล้เนาะก็มีเงินแหละเนาะโอ้ยแต่แล้ว
เยอะอะ
เออ
อ่าอยากอยู่ใกล้เด้ช่วงนี้เขาค่อยก็ชวนคือกันได้
รอ
นี่ชวนเหรอ
ให้ค่อยนี่บ่
เนาะเออมาให้เนี่ยบ่
อ่าสอบแค่ติง
จักล้านจักล้านฮะ
สี่ล้านไป
โอ้
ไปละ
ล้างมือล้างหยังนั่งคักนี่ได
นับมันเจือ้ได้เนาะ
เนาะ
แต่เจ้าบ่ได้เข้ากล้องคอยนี่เป็นเรื่องมันนี่นะ
อืม
โทโทก็ตอนเอาเอามันค่อย
เออ
บ่แล้ว เอฟ ซี ถามใช้ แล้วเจ้า
อ่า
เบิดเท่านั้น
นี่บาทนี่เอ้าเตรียมเงินไว้จ่ายค่าสร้างไม่จ่ายบาทนี่
เออ เออแต่ว่าจ่ายค่อยได้เด้อ
เอาหัวแงก
เจ้าบ่
ค่อยก็เฮ็ดคือกันเด้คือนี่บ่
จักแสนเท่าไรเนาะเจ้าเนาะ
อันสิบพันก็ได้ไหม
เจ้าเจ้าสิบพันบ่
สิบพันพอเป็นขวัญเด้ อ่า
ห้าสิบเลยนี่ใบสิบบ่มี
เว้าแล้วก็ถือถือผู้เท่าไรไล่ได้บ่
ล้านไป
ล้านล้านปลายมันเท่าใด
ไปมันสามแสน
เออล้านสาม
มันมีเศษมันเหลือว่าฉันเศษมันเหลือกับแบ่งแน่เนาะ
อ่า
เฮาก็ช่วยกันนั่นบ่
เออเนาะไม่ได้แล้วเด้นี่จมอยู่ที่เบิดปีแล้ว
เนี่ยแล้วเฮียหนุ่มบาท
บ่หนุ่มคิดหนักเมื่อบอต้าขอตังค์ <laughs> ที่ทำงานด้วย
เอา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 เนาะ
เอาหยอกแซวกันที่ดอกพี่น้อง
บ่หยอกเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องพี่น้องเลย
คำบ่หยอกก็บ่ได้หัว
คันบ่มีงัวก็บ่ได้เมีย
อื้อ
ฮะ
ล้างมือล้างยังจะดีก็แล้วเนาะสักเมื่อยสักแค้นก็เลย
อ่า
สำเร็จบริบูรณ์แล้ว
เดี๋ยวสิจ่ายบ่บาทเดี๋ยวสิล้างมือก่อนบ่
ล้างล้างมือก่อนให้เพิ่นหับแล้วงามๆ
หับหับเงินก็ต้องมืองามๆบ่
เอาล้างมือล้างอ่านี่คักๆก่อนเด้อเด้อ
แต่ค่อยก็นั่งสิล้างมือแล้ว
เอออาบน้ำก่อนก็ได้
<laughs>
อาบน้ำแต่งตัวแล้วแล้วรับเงินกับสร้างคนก็ไปแล้วห้าน้อยห้าใหญ่พุ่นละบัดนี้
เว้นอย่างดอกไปซื้อแนวกินบ่
อ๋อถุงเก่งแท้เฮียนุ่ม
เด้ปักชกนะแม่โยงเฮียเลยกะเออเด้อ
ผมว่ายังผมว่าไรหอได้ผมนี่
ว่าจะสู้อะไรห่อเลย
เนาะ
โย่บัดใดกับบายแต่ขี้ดินรูปผมเนาะ
แม่นสิวใส่
มันปิวใช่ปะ
อ่ะก็ถือว่าสำเร็จ
เนาะ
ที่นี่เนาะ
เรียบร้อยมันบอกทางไอ้สร้างเพิ่น
สองมือเนาะ
ป้าไว้ได้เพิ่นเฮ็ดเนาะสองมือเรียบร้อยเลย
ไว้ บ้าบัดเอาดินเขาแล้วกับป้าทุก
งามเนาะ
คักกะลีบัดชูตึงยึง
คักก็คัก
ฝนตกแม่งแห้งให้ชนผลน้ำไม่เด้อไอ้นุ่มเด้อบัดเลยเด้อ เออบ่ให้ชนน้ำนี่ป้าทุก ไอ้นุ่มบ้านน้าเพกนี่บ่มีเลย พ่อตรงแล้ว
เนาะอ่ะปีนมาทางสาวต้าเพิ่นก่อน จะได้เนาะได้ยินเสียงเอเลย
โดยตื่นนอน
โอ้ตื่นนอนแล้วสบายด
โอ้สบายดี
แล้วแล้วเจ้า
ี
เลย
เฮ้ย
นี่บ่
พี่อ่ะ
นี่นี่อย่าให้อย่าเพิ่นมาดู
โอเคเอาไปท่านก็ได้
เตอดูดมือแล้ววันนี้ อยากกินนุ่มไปจัก
กี่ครั้งแล้วถ้ากินเอา
ไปเย็ดเข้มไร
จุมุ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 
เข้ากันลูก เอ
มีหนวดบ่าวนอดก้นอันนี้
๊
บ่าวหนวด ทองแดงหลายชื่อแท้เนาะ
โอ้ย
ชื่อบ่าวหนวดแน่บ่าวต้าก็ตั้งให้บ่าวทองแดง
โอ
ข่อย้ตั้งให้อ่าน้องนวดข่อยเรามีหนวดแต่น้อยผู้พี่น้องเอ้ย นอนโกนอีก <laughs> กลัวฮอดพ่อพูดจัก ว่าแล้วพ่อเพิ่นนอนโกนอยู่บ่
กุนอยู่
โอ้เดี๋ยวนี้พ่อสนะเนาะ
โดย
โกนแต่น้อยเลยพี่น้องเอ้ยว่าว่าแล้วก็คนเพิ่นก็ ลามเบิดเนาะแถวลำผากเพิ่น
อืม
มันใหญ่น่าจะล่นไปเองพี่น้องเอ้ยน่าจะเกลี้ยงไปเองตอนนี้เพิ่นยังน้อยอยู่
ให้เพิ่นนับเบิ่งในเด้อ
ให้เพิ่นนับเบิ่งเนาะ มาเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อน
โอ้ยลูกให้สิให้โอ้
พี่น้องเอ้ยเนาะจึงได้บ่าวนุ่มจ่ายแล้วบ่
โอ้ยไอ้หนุ่มก็คือเบาเอาไปแล้วไป
แล้ว
ไปแล้วไปแล้วใบหนึ่ง
แล้ว
ใช้คนอยากดูนะฮะน้ำ
เออ
เออ
บ่ใจบ่าวนุ่มยากไปเฮ็ดเอาขี้ดินถมไว้เด้นี่
เออ คิดเห็นนะ เอออาจจะครบอยู่เนาะ
อืมจ่ายเงินเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็ไปไม่ได้เด้ไอ้หนุ่มเอ้ย
มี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 ร้อยแล้ว
ดูมีรอยบ่
เออ
แต่ว่าเหลืออีกกับยัง
ขับเรือได้เอาขึ้นบ่
คือมันเหลือ
โอ้
โอเคครบเนาะเอาเอาเอา
โอ้ย
น่าไปอีกแล้ว
เห็นมันนี่แม่กว่าหนึ่ง
เอาโอเคเนาะอ่าครบเรียบร้อยบัตรที่นี่
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ
เรียบร้อย
ขอบ
แล้ว
แม่นแม่น
มุกขอบใจหลายๆบาทนี่ใช้ไอ้นุ่ม ข้าขอชวนกินนี่ดิ
น้ำสร้างมันแล้ว
เอาอีกแล้วบาทนี่
เออให้เงินเป็นที่เรียบร้อย
ให้สร้างมันมา
ให้ช่างมัน
ใช้โยแม่บ่นุ่มแล้วแหละใช้โยนะแม่
มันใช่โยม
อ่า
ไซโย
เชโย
ใช่แล้วแล้ว บ่ได้ใช้ไม่ใช่
เชโยแล้วแล้วคนว่าเนาะ
เอาตกลงมารถบ้านนี่แล้วแหละ
สำเร็จบริบูรณ์พี่น้องเอ้ย
แล้วเอ่อเห็นทั้งทางเพิ่นอ่าแบ่งเงิน ในคลิปบอต้าเพิ่น
แม่นแม่นเนาะ
เบิ่ง
เหยียบแล้วก็ฝนตกเลยมาเมื่อแรงนี่
เอารถไอ้หนุ่มไปดุดเลยบาดนี่เห็นแล้วอาสาดว่าปูนอนเย็นก็ได้
พอดี คักปันยัง เนาะ
ส่วนเราเมื่อว่าทาง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ดีมุกดีใจน้ำเดนลาย สำเร็จแล้วจึงได้เอื้อยหนึ่งเข่าชิ้นหนึ่งเข่าบ่นี่
บ่สุมไผไว้
โอ้ฝุ่นไก่เพิ่นก็ชิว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  ชิวชิวชิว พูยโตทางนั้นมืดก็มืดกล้องมาแล้ว พี่น้องเอ้ยแท้จริงยังเว้นอยู่ได้แต่ฝนมืดฝนซื่อๆผู้เนาะมืดฝนพี่น้องเอ้ยกำลังสี่โมงบ่ายสี่โมงสองนาที
เมื่อยเลยดิ
แต่ก็มืดกุบมืดกล้อง
อยากก็ว่าอะไรแบตข่อยก็เบิดบาด
พี่น้องเอ้ย มืดคักมืดแน่
พอดีเลยนะ เหมาะเจาะแล้วขนมตกมานี่
พอดีหมอจอเลยเนาะกับการเอาดินเอาบ้านเขาดิน เขาบ้านอ่าสาวต้าเพิ่น น้องต้นกล้าเป็น เช้าแล้วบ่กินนม
เช้าได้
อ่า
อืม
ก็ตื่นแต่นอนเนาะพี่น้องเนาะ
ไปไล่นั่นละบาดนี่
โอ้
เอาแล้วว่าเราก็เอา
เจ้าอย่าลืมเออยันเจ้าลืม
นี่ให้สาวต้าก่อน เจ้ากินได้ที่เอ้ยมีนี่ มีขวดเนาะกินได้เอามีตัวเพิ่นกินได้แหละให้เพิ่น
ฉลองนะบัดนี้
เอาเลยอ่ะ
ท่านน้องเวตาว่าท่านแม่นข่อยดึง
อืมขอบใจเด้ อ
เอ้ยเนาะ
โดย
ที่เหลือก็ไว้ต้อนน้องก่อนเมื่อนี่ก็รัดได้เอ้ย
โดย
อ้าตัวให้แล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นผู้นา
เนาะ
ใช้บ่เวียดนะ
น่ะดอกเมียข่อย
คนกลุ่มๆเลย
โอ
แล้วบาดนี่อ้าวขอบใจหลาย
้ เนาะ เอาเอาสบายดีสบาย
เอ้า
ๆอ้าว
ดี
สบายดี
สบายดีเด้อเนาะ
โอ้ยน้ำแดงได้อยากกินนี่นะ
อ่าเนาะโอ้ยบ่ได้เด้เอาเอาเอาพี่
คู่ใจบ่บ่นุ่มได้น่ะนะ
เรียกเจ้านั่นเนาะ
ใช้บาทนี่
คู่ใจบ่นุ่ม
อันนี้แล้วได้แล้วนี่ก็ได้
อืมเอาเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าน้ำแดง
น้ำแดง
แล้วแล้วก็ มาเป็กแล้วบัดนี้
พูดเป็กบ่
จบงานล่ะ
มีกวดเดียว
แก้มากลาง ไปเนาะ
<laughs> บ่นุ่มยิ้มถ่าแต่ไกลเลย
เนี่ย
เนาะ
ของมักแล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยสบายดีเด้
ให้บ่ต้าเพิ่น
อ อ่า
ถ่ายคลิปมอบเงินเนาะให้ทางสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ
เรียบร้อยเบิ้งหันมือนะ
แสดงว่าเจ้านี่บ่รอจะมาเวีย
ปาติโทเนาะ
อ่านั่นแหละจะบอกนะหาเงินขายออกปีกายนี่
ว่าเรื่องยังรอบ่รออยู่อันนี้
ฮะ
นี่คือว่ารอบ่รออยู่ว่ะ
อ่าเทียงกันได้ไผโลให้บ่โล
โอ
บ่เวียดได้โลก็ว่า
้ ไผรอเป็นเพื่อนได้เมียก่อน
อันนี้เมียก่อนมีลูกก่อน
อ่าโท เนาะ
เนาะ มันก็
โอ้ ยเนาะ
บ่นุ่มเอากับสาต้าจักปีแล้วฉัน
โอ้ยสองสามปีจ้ะ
งาน
โอ
บ่บ่แล้วก็จื้อบ่ปีสำคัญมัน
กิน้นี่สามสี่ปีนี่สองสามปีเลย
ว่าแล้วบ่ได้ว่าแล้วบ่ได้คิดว่า ได้จักปี
น่ะ
มาพี่เออไปไปไปมามาห่ม
ปีเท่าไหร่
มาพี่ได้เนาะฝนหยาดเลยเลย
พี่เนาะมาห่มพี่มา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 พี่ได้แต่นุ่มเอ้ย
ฝนหยาดเลยพี่น้องเลย
ให้ได้บ่มา เนาะนี่นี่มานี่ก็ได้นี่เรียกว่านี่เนาะ มามาเอาแล้วแล้วก็ขอบมุกขอบใจพ่อกับแม่เพิ่นได้บาทนี่เออเพิ่นช่วยเอาเข้าแล้วเลยเนาะ
อืม คือทางวัดต้าเป็นเรียบร้อยเนาะให้เงินทางไอ้สร้างเพิ่นพี่น้องเลย
เรียบร้อย โดยโดยโดย ฮะถือว่าถามผู้เป็นเมียก่อนชื่ออยู่บ่อันเจ้าพากันแต่งงานปีปีใดก็ชื่อบ่
น่ะ
โอ
น่ะน่ะเอาเลยนะ
้ กระจักกระจือจือมาสิมาสิอุ้มถ่านะ
น่ะจริง
เฮ็ดจังเฮ็ดฮ้อนๆเอาน่ะเพิ่นสิบ่บ่ให้
เอออุ้มถ่าเอาบัดนี้เนาะสิให้ทางตาต้ากับตาดองนุ่มแล้วแหละเอาพากันมือขอบมุกขอบใจเพิ่นโลด
ๆตึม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 
โดย ก็ฝากขอบคุญขอบคุณทั้งแม่อา
อ่าเมติก
ติ๊กและก็กับพ่ออำพรเด้อที่ฝากเงินมา
โดย
ให้ลูกเอาดินเข้าเฮือนก็ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงขอให้ มีสุขภาพเข้มแข็งขอให้มั่นขวัญยืนขอให้ร่ำให้รวย เจ้าให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาพ่อหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุขอบใจ
จืงจืง
อ่
หลายๆ
จืงจักกะจืง
า
ก็ขอขอบคุณ
จืง
อ่าถูก
ขอบคุณทั้งบ่าวต้า
จืงจืงโดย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 ปูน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 เนาะปั๊มลูกเคยอยู่ค่อยก็ได้
พร้อมเด้ อสา
เออโอเคบาทนี่โอ้
ให้บันทวนคืนเลยไหมบทที่อ่าบทที่เจ็ดเฮา อ่าคบกันมาได้จักปีแล้ว
บ่จื้อนี่เมียให้โลดบ่หนุ่ม
ทวนคืน
แต่สมัยเขาโรงเรียนผม
เขาเจ้าบ่จื้อ
โอ
แบบ
ว้
อ้าว
้
าเธอ
โธ่
แบบหมู่ว่าแซวหยังแม่น
แม่นบ่ เอ๊ะ
เออแม่นบ่เนาะ
แม่นบ่สตะ
แอบมักแล้วชื่อว่าตะกี้นะ
อย่าเชื่อนะ
บ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเว้าไป
แต่เข้าโรงเรียนพู
แม่น
โอ้ยข้องเดียวกันนี่อย่างกับข่อยจะว่าฉันเนาะ
น่ะ
น่าน่ะ
อ้าว
แต่ละคนบาดนี้เนาะ
อาลีได้เจ้าว่าเบิ่งเจ้ามักสาวต้าตอนห้องปอได้อ่ะ
แบบว่าแต่ก่อนก็แซวกันซื่อๆแบบยังบ่ได้
เนาะแซวกันชื่อ
เออ
จริงจังนะ
เช็ดบาทนี่
มันน่ะ
แม่นบ่
เขินแล้วบาทนี่
อ่า
เอ่อสาวต้าก็เฮียนในบ้านนี่หน่อยดิ เออ
แต่ก็มาดนเลยเนาะเออจะพ่อจังให้ลูกให้เมียเนี่ยแต่หนุ่มก็
โดนแล้ว อ่าแบบว่าคบๆแบบฮู้จักกันนี่จักปีก็ โดนบ่
หลายปีเติบเนาะ
เออ ก่อนก่อนสิได้แต่งงานกันนี่เกือบ อ่าบ่แล้วก็สิบเอ็ด สิบสองปีพุ่นดะ
อืม
อ่า
อ่าเจ้า
โดนอยู่แต่ว่าแบบฮู้จักกันอ่าแบบ
แบบ แม่นว่า
เลยในโรงเรียนนำกันนี่
บ่แม่นว่าแบบว่า
แต่ว่าอ่าตักอ่าตั้งรักปักฐานได้ประมาณจัก
แบบ
หางสองปีนี้ทำว่าแบบอยู่นำกันครอบครัว
บ่แบบเป็นแฟนกันเด้
โอ
หมายถึงเป็น้แฟนแท้นะ
เป็นแผนแท้จริง
เป็นแพนบ่อยู่ใน
เช็ดบาทบ่ได้ว่าแต่บ่นุ่มแต่บ่ต้าคือกันบาทนี่เจอคอยเฮ็ดบาทนี่
บ่ปีสอง แบบ ปีสองพันอ่านี่เดี๋ยวได้ปีสองพันอ่าปีนี้สองพันยี่สิบสี่เป็นบ่
แต่ว่าเจ้าเจ้านี่อ่าอย่ากำลังคอยหน่อยนึงเนาะอ่า
เออ
ว่าแล้วก็ค่อยคบจริงจังก็มีปีเดียวนึงแล้วก็ปีกายนี่ไงแล้ว
แต่ว่าครบครบที่จริงจังนะ
เอาเลย
ปีนี้ก็จวดเลยข่อยบ่ได้ว่าห่ลายๆอ่าแต่ว่าบ่มาอุ้ยเนาะสามีเพิ่นมักโดนนะเพิ่นบ่มักข่อยเพิ่นว่าข่อยมักเย็นเด้เด็ก
เอ อ
<laughs>
ข่อยแค่จึงนี่เนาะอ่าเพิ่นก็มักว่า
เดี๋ยวนี้นะมันชอบเลยว่า
สยังคือเก่าแต่เพิ่นยาเว้าแล้วเด้
<laughs>
เออโอ้ยลูกผัวว่าคือเก่าบ่ได้เด้
อ่าเพิ่นก็พออีนางว่า
อ่
เอ้เด้
ซั่นนะ
า ตะกี้แนวเป็นหมู่กันเนาะ
เจ้า เย็นบ่เจ้าเออ
เออเป็นบาดบักเยินเฮ็ดดิ
โอ้ย เคยเว้าหยอกอะไรบ่ได้คิดมากเลย
มันแล้วก็เป็นหมู่กันเด้เนาะเว้าหยอกกันบ่หนุ่มสาวต้าเด้เว้าหยังใส่ใส่กันทวิต
หมู่กัน
ก็บ่ได้เว้าหยัง
อืม
เออเนาะ
เอ้ยให้เมียเว้ากันกว่า
แบบ หมู่เพื่อนแซวอยู่โรงเรียนนั่นแหละ
อื
เออเสียไปเสีย
เออ
ม
มาแล้วมักอีหลี
แม่น
นั่น
เออ
<laughs> ที่แล้วพี่น้องเอ้ยเอาดินเขาแล้วก็หยอกว่าเชี่ยวกันบัด
อ่าไผชาพวนอยู่ข้างทางน่ะบ่แม่นบ่เพื่อนข้างทางอ่ะนะ
ค่อนข้างตัวใด
เอ้ บ่กล้าก็เอาไปรับเลยเนาะ
ไป ไปหรอ
เอ้ย บ่หยอกไอ้ชื่อเนาะบ่ได้ไปฮู้จากหางมา
มันว่าฟื้นกันแล้วว่าเนี่ยมันว่าฟื้น
ว่าให้ละงง
อืม
กันแล้วว่าเนี่ย
จักเลย
เออ
นะ
เบิ่งนะลูกเคยเด้อบัดใหญ่มานี่ผู้เฒ่าเคยอุ้มได้นี่
เจ้าเจ้าไงเจ้า
ยิ้มเลยฟู
อืมปกปุงไว้นี่
จ้าจ้าจ้าวะ
นี่เหี่ยวซึมจะพร้อมนี่
ป้า
บ่ได้ บ่ได้ก็นักแบบกุกกุก
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่น
อืม
น่าน่า
นั่นนั่น
อืม อืม
แน่
ตะปุย
แน่
บอต้าระวังลูกเจ้ากับลูกชาวต้าให้จมกูกันเวลาอุ้ม
โอ้ผู้นี้เลย
โอ้พวกนี้เป็นตัวเนี่ยเนาะเรากินข้าวแน่
เวลานี่ข่อยก็ย่อซิวได้ลูกข่อยนะ ย่อหิวซิวได้แต่ว่านี่บ่กล้าดอกกูนี่
ได้เลย
มึงเนี่ยตาละปุยอยู่
ก้นใหญ่ครับ
บ่ได้เลยไหนบ่ได้เลย
คอยซื้อให้แล้วเบานวดน้อยคอยซื้อให้
เหนือดน้อย
ขอหน่อยน้อยบ่
อ่า
โอ้ข่อยแบบท้องแดง ก็ได้เนาะแบบเจ็บยังเจ็บแขวบ่เท่าอีกเลยอุ้มลูกก็เจ็บรถ แต่ว่าดม
กัดเขียวอ่ะ
ทั้งดมทั้งกัดเดือนเลย แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ห่วงเด้เพิ่นยันหนวดเฮาปากกันยันแก้มเพิ่นนี่นะ
อืม เป็นได้หนุ่มคือแบบอันกระตุกกระโต
แต่ว่า
มันเพราะว่ามันมีแต่ขี้ดิน
เออว่าอ่าสอนพื้นนี่เดดอ่าบ่ต้าว่าเชี่ยวเดดขั้นกระตุนกระตัวได้
เนาะ ข่อยโอ้ยข่อยเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเรื่อยนะข่อยนะ
หูไปเลยวะ
อ่ามีแต่ตั้งแต่ตะดองนุ่มแหละ
เราให้ฟังดู
โอ้
อืม
เนาะเรื่องราว
ยข้อยเล่าแล้วเล่า
จักกระจึงจึงอ่ะบ่ได้ไปนำแม่บัดนี้เอื้อสิเมื่อนะบ่บ่ได้ สองคนแหละก็นี่พร้อมกันบ่ไหว
อ่าเห็นได้ใช่ไหมลูกสาว
อืม
เจ้าก็เป็นเมียข้อยแหละไหม
ยัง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 บ่ใหญ่ คือว่าแล้วบัดใหญ่มาสิเป็นคือน้องแว็บผู้นี้บัด
โอ้ยว้าว
เออ
<laughs> ว่าแล้วก็หากลังฮู้จักได้พี่น้องเนาะเอออย่าว่าฉันว่าซี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ความจริงแม่นบ่น้องแว็บเราผู้ชายบ่
ความจริงเลย
ใช่
โดย
ไผว่าหลายคนเนาะบ่หนุ่มก็เว้า
โอ้
โอ้ยข่อยอุ้มมาแต่แต่น้อยๆข่อยก็อุ้ม
เออผู้ชายดิ
เพิ่นเริ่มมาเปลี่ยนตอนตอนประมาณปี
ตอนเพิ่นใหญ่ ประมาณ เออก็ละจักปี
เมื่อแล้วก็ตึเมื่อแล้วก็ใหญ่มากขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามักนั่นนั่นนั่นนี่เนาะ
แม่นแม่น แม่นรู้สึกว่า
เออ
F เอฟ ซี คือสิจื้ออยู่ตอนคอยไปหาน้องเพิ่นบิดเพิ่นอาบน้ำยังเคียนเอิกอยู่ได้
เคยเขียนเด้อ
เออตอนนั้นน่ะเด้คอยว่าใช้ชงเสื้อก้อนอีหล่าอันเด้ โอ
แบบขออนุญาต้นำแบบเพิ่นถ่ายเป็นหยังถ่ายคือผู้หญิงนี่แหละ
อ่า
อ่า
เพิ่นไทยเบาไทยนักกันได้
ชุดหนึงแหละไปปลาอ้อยเนาะปลาอ้อยแหละอ้ายเพิ่นเลยเห็นเนาะ
เออ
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 แบบมันคลายออกมาอย่าง
งวงช้าง
<laughs>
เอออาแต่ว่าน้อยๆนี่เว้าหยอกเพิ่นบ่ได้ได้เนาะเพิ่นใหญ่
แบบเพิ่นใส่ใส่เพิ่นใส่ส่งแบบ
แม่น
จำอันนั้นเด้
เอ
เออ
จำคา
อ
บานแล้วมันละเป็ดออกบานนี้
เออก็
เออ
เนาะ
ขออนุญาตบ่ได้ใส่สั้นในใช่บ่
ยังน้อยอยู่แต่ว่าจักหน่อยอยู่บ่หยอกแล้วได้บ่โคตรแล้วได้จักหน่อย
บ่ได้บ่ได้
เออเพิ่
อ้าย
บ่ได้แต่ว่า
นบ่ให้เว้าไอ้ติเนาะเดี๋ยวเนาะเพิ่นเริ่มให้เลยเนาะ
ยังน้อยอยู่
อ้ายเลย
เพิ่นหา
อืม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  อ่ะมีแต่ว่าอันนี้ก็เลี้ยงไงไวๆเด้อ
โดย
อย่าให้เก่งหลาย
เจ้า
ยังสิชักอีกบ่ยาบัดนี้
บ่แม่
ยาแหละเอ
เอาละเออว่ะเออ
เออแต่ว่าแต่ว่าก็ชมเพิ่นเป็นผู้ชายเยอะเนาะ
ไหนเพิ่นทึกเด้แน่น
แน่นอยู่แน่น
มันใหญ่เป็นนักมวยนะ
คึกอยู่ โอ้นักมวยได้ฉันบ่เป็นนักมวยบ่เอาเป็นลูกเขยได้บ่เฒ่ามักมวยเด้
มีอันนั้นตั้งค่ายไว้แล้ว
เออ
ค่ายมวย
พอแล้วก็ ก็สิเอาคลิปมาให้กระดองอ่าเบิ่งอยู่จากมือ
เมียก็เป็นนักมวยผัวก็เป็นนักมวยเอาแล้วเนาะ
เอ้ยลูกสาวเขาเขาก็สิให้เป็นนักมวยอีก
สกบุ่มบุ่มอยู่
หรือจะตีกับผัว
เอาแบบแบบทางจิตเมืองนุ่นรถบ่
เออ โอ้นั่นนั่นนู้นได้เขาเฮ็ดน่ะ เพราะว่าอ่าคือว่าอะไรมวยกันเป็นกีฬาได้พี่น้องเนาะมันบ่แม่นสิว่า อ่าป่าเถื่อนอย่างใดโอ้
แม่น
เอามีแต่นั่นน่ะเด้อผลผ้าสิตกและมีแต่ว่าก็ดีมุกดีใจนํเนาะก็ขอบมุกขอบใจอ่าทางพ่อกับแม่เพิ่นหลายๆเนาะที่ไปเนื้อเชื่อใจเนาะให้ทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ช่วยเหลือเนาะทางครอบครัวอ่าสาวต้าบ่าวนมพี่น้องเอ้ยถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วในเรื่องเอาดินเข้าบ้านเนาะหรือว่า
โดย
อ่าถ้าอยากช่วยต่อไปก็แม่นเรื่องโค้งหลังคุมหลังคาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าผู้ใหญ่ทางใดหรือว่า เอฟ ซี ทางใดเนาะอยากช่วยทั้งบ่าวเวียดทั้งน้องแววตาทั้งหลายๆอ่าทางพี่น้องเอ้ยอ่าก็
เลย
นะ
เรื่องโค้งหลังคาซะก่อนบัดนี้เนาะ
อ่าเนาะ เลยเนาะ
เออพูดลูกเคยก็ให้แล้ว เอ้ามีแต่ว่า
โอ้เสียเนาะ
ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะโอ้ยเนาะ
เลยเนาะ
ไปบัดนี้กลับป้าก่อนเด้อ
โดยโชคดีโชคดี
อ่าไปเอ้า น้ำแดงเจ้านี่
โดย
ยันว่า
ใจเด้อ
พอนี่แต่ว่ายังบ่ได้กินยังบ่ได้หยังดอกแต่ว่ามันจะทอดน้ำรสแล้วมันมันเบ่งขึ้นเบ่งขึ้นแต่ค่อยไทยให้นั่นมันปีกเนาะ
อืมอย่างนั้นบ่
อ่า <laughs> บ่อ่ายันมันพุ่งนะ
<laughs> เลยเนาะ เอาจะได้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องนะสบายดีเด้อสบายดี
โดยโดยโดยเนาะสบายดีน้องแววตา
เนาะสบายดีพี่น้องเลยเนาะ
อันนี้ก็หิวบุได้หิวไป
ใช่น่ะ
อยู่กับคืน
ถิ่มตรงนี้ก่อน เนาะ
เออ
<laughs> เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเขาดินบ้านซาต้าพี่น้องเลยเนาะ
ไว้ให้เรา อ่า มาเอาบ่าวเวียด
<sighs> อ้าวเนาะพี่น้องเนาะ
ผ่านอยู่ ผ่านบ่
จังใดคลิปนี้สาวแววจะขอตัวลาไปก่อนเด้อจังใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมมาฟังคลิปให้และเบิ่งโฆษณาให้เนาะ
ผ่านผ่านแต่ว่า ทักแท้ก็เอาเอาใส่สวดอีกโลดเลย แต่ว่าทางอ่าพ่อสร้างมันคือสิบ่ใส่
เบิ่งคลิปให้จนจบขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
ก็ถือว่าเต็มเนาะใส่เต็มเท่านี้แหละพี่น้องเลย
ร่ำร่ำรวยๆนะพี่น้องเนาะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
กะ บัดนี้นะเรื่องโครงหลังคาเนาะแต่ว่าเบาต้าเนี่ยได้
ให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเนาะ
ทางเขาอ้ายเพิ่น
จังใดก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อขอกลับคำว่าสบายดีสบายดี้เนาะบ๊ายบาย
อยู่เนาะคันว่าสิว่าโอ ย บ่ได้ถามบ่ได้ปรึกษากันบ่เนาะหรือว่าเฮ็ดงาน